สวัสดีครับเด็กๆครับผมนี่คือคลิปที่อ่า lesson ไฟว์นะครับบทเรียนที่ ห้า แล้วนะครับผมเป็นเรื่องของวันนี้เป็นเรื่องของ verb to have นะครับหลังจากที่เราเรียนอ่า verb to be verb to do ไปแล้วนะครับผมหวังว่าคงจะจำได้อยู่นะครับส่วนใครยังจำไม่ได้ลูกหรือว่าเพิ่งเปิดคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยไปเปิดไปดูอ่าคลิปบทเรียนก่อนหน้านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันอธิบายหลายเรื่องเอาไว้เลยลูกนะครับผมเดี๋ยวพอมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วมันก็จะแบบว่างงๆนะนะครับผมอ่ะวันนี้ verb to have verb to have have แปลว่ามีนะครับผมอันนี้แปลง่ายลูกใครๆก็รู้นะไม่ว่ามี แปลว่ามี แต่มีสองตัวลูกก็คือ has กับ have นะครับผมเด็กเวลาเราไปโรงเรียนนะลูกแล้วก็เวลาเราเรียนเรื่องนี้กับคุณครูใช่ไหมเวลาออกเสียงไอ้เจ้าสองตัวเนี่ย has กับ have เนี่ยอันนี้เบื้องต้นก่อนเลยก่อนจะสอนวิธีการใช้งานพี่ที่อยากให้น้องลูกลองฝึกพูดฝึกออกเสียงให้ชัดแล้วก็ให้ทั้งสองคำเนี่ยมันต่างกันให้หน่อยอย่าออกให้เหมือนกันบางคนออกอย่างเงี้ย have แล้วเนี่ยก็ have อันเนี้ย have แล้วตกลงอันไหนเป็นตัวไหนกันแน่เข้าใจไหมลูกฉะนั้นเนี่ยอยากให้ออกเสียงแบบนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ที่จะสอนให้ตัวนี้เนี่ยแน่นอนมีตัว s เห็นไหมลูกตัว s เวลาอ่านเนี่ยก็จะเป็น has ได้ยินไหม has ลองทำดูไม่เชื่อ has มันจะมีเสียงเหมือนสอเสือเนาะเหมือนงูอ่ะอ่าให้ปิดเสียงด้วยตัวนี้ has จำไว้ส่วนตัวนี้ลูก have ให้ปิดเสียงเป็นตัว for fun น่ะ have อ่าเดี๋ยวไปที่เขียนภาษาไทยให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ดูนะ have เห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ย have for fun น่ะเห็นไหม have อ่า have นะส่วนตัวนี้ออกไงแล้ว has อันเนี้ย have อ่าออกให้ต่างกันนะออกให้ต่างกันนะครับผมอ่ะสองตัวนี้แปลว่ามีลูกคราวนี้มาดูหลักการใช้งานบ้างว่าใช้ยังไงนะครับผมใครเรียนเรื่องที่แล้วดู does ไปแล้วหรือ is am are ไปแล้วน้องก็จะรู้แล้วว่าเรื่องเนี้ยมันจะใช้คล้ายๆกัน has ตัวนี้ใช้กับประธานที่เป็นเอกอะไรนะเอกพจน์เท่านั้นนะลูกเอกพจน์แปลว่าสิ่งที่มีอย่างเดียวใช่ไหมนะครับผมซึ่งก็เรียนไปแล้วนะลูกในคลิปที่แล้วนะเอกพจน์เป็นที่ขอเจาะให้มันละเอียดนิดนึงนะครับผมมี he she it ด้วยนะลูก he she it อ่า he แปลว่าเขาผู้ชายคนเดียว she หล่อนผู้หญิงคนเดียว it ก็คือมันสิ่งเดียวมันก็คือสัตว์เอ่ยสิ่งของเอ่ยใช่ไหมลูกนี่แหละทั้งหมดเนี่ยใช้ has นะครับพี่ที่ขอเพิ่มหน่อยนะลูก เจ้าพวกนี้ด้วยนะ that กับ this อ่า that แปลว่านั่น ใช้บอกสิ่งที่ไกลออกไปหน่อยลูก this ก็คือนี่ บอกสิ่งที่ใกล้นะ นี่นะครับ this นะครับผม เจ้าพวกนี้ลูกเห็นไหมเป็นเอกพจน์ทั้งหมดเลยนะครับ ผมต้องใช้อะไรลูก ใช้ has นะครับ ผมใช้ has ลูก และรวมไปถึงตัวนี้ด้วยอ่ะไม่พูดไม่ได้ ต้องขอเขียนภาษาอังกฤษก่อนละกัน uncountable noun ใครแปลออกเก่งมาก uncountable noun ที่โรงเรียนอาจจะเคยสอนแล้วบ้าง แต่เราก็ยังแบบ เฮ้ยจำไม่ได้ใช่ไหมลูก uncountable noun แปลว่าคำนามที่นับไม่ได้นะลูก นับไม่ได้พี่ที่ขอห้าตัวซิอะไรบ้างเร็วหนึ่ง sugar น้ำตาล salt เกลือ อะไรลูกอ่าของเหลวอะนม นมอะไรนมภาษาอังกฤษคืออะไร milk นะครับผมน้ำผลไม้ลูกน้ำผลไม้ น้ำส้มน้ำผลไม้ J นะ อันนี้ตัว J นะเนี่ย แต่ว่าตัวอักษรฟอนต์มันดูไม่เหมือนตัว J เลยเนาะ J J J juice นะครับผม ขนมปังก็นับไม่ได้ลูกขนมปังภาษาอังกฤษว่าไงแล้ว ขนมปัง bread no อ่า bread นะครับผมอ่านี่ไง ประมาณนี้เจ้าพวกนี้ลูกเห็นไหมมันนับไม่ได้ นับไม่ได้ก็จะใช้ has นะครับ มันเป็นเอกพจน์นะลูก เอาเอกพจน์เรียบร้อย คราวนี้เป็น have บ้าง have ก็คือสลับกันไงลูก เมื่อกี้เอกพจน์ใช่ไหม แปลว่า have ก็ใช้กับพหูอะไรละพหูพจน์นะครับผมอย่าลืมออกเสียงให้ถูกลูกอันเนี้ยอ่านว่า have ปิดฟอฟันนะจำได้ไหม ใช้กับพหูพจน์ใช้กับ I ไม่ใช่นอนเนลูก I I U V แล้วก็อะไรนะ they ลูกอ่า I U V they นะครับผมใช้ have ทั้งหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงตัวที่เราเปลี่ยนรูปคำนามมาลูก ต้องจำนะ ต้องจำนะ อย่างเงี้ย อย่าง men women children อย่างนี้ลูกเห็นไหม ที่มันเปลี่ยนรูปไปเลยอ่ะ people แปลว่าอะไร people ประชาชน อ่า นะครับผม เจ้าพวกนี้ลูก ถ้ามันมีพหูพจน์ก็คือมีหลายคนขึ้นไป มันก็ใช้ have นะครับ อย่าลืม I U V they ก็ใช้ have นะลูกนะ ต้องจำต้องจำคราวนี้มาเพี่ที่มีเกมให้เล่นอีกแล้วนะครับผม มีประธานให้น้อง เห็นไหมลูก มีประธานให้นะ แล้วก็ให้เราตอบว่ามันใช้ has หรือ have นะครับผมอ่ะถ้าอยากจะแบบว่าทำก่อนที่พี่อาร์ตี้จะเฉลยก็น้องก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนลูกแล้วก็ไปหาปากกาดินสอนะครับ ผมมาทำเองก่อนนะนะครับ แต่ว่าใครที่พร้อมแล้ว หรือเอ่อยังงงๆอยากจะทำพร้อมพี่อาร์ตี้เลยได้ไหมได้นะครับ ได้งั้นก็ลงมือกันเลยนะครับ I ลูกใช้อะไร I have นะครับ ผมออกเสียงอย่าลืมออกเสียงให้ถูกนะลูก you have ดีมาก we อะลูก have นะครับผมปรับเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ช่างมันนะครับผม they have He he เป็นเอกพจน์นะลูกใช้อะไร has อ่าอย่าลืมออกเสียงไว้นะ has she ก็ has it has นะครับ ต่อมา a boy ลูก a boy a กี่คน a คนเดียวก็เป็นเอกพจน์ใช้ has boy ลูกเติม s ก็คืออะไรเนี่ยเติม s หลายคนนะครับ ไม่ลืมบอกไปลูกเติม s คือหลายคนนะนะครับก็คือพหูพจน์นะลูก have the girl girl คือเด็กผู้หญิงใช่ไหมลูกกี่คนเนี่ยเด็กผู้หญิง คนเดียวนะครับ เพราะว่า girl ไม่เติม s เลย คนเดียว has child child ก็คือเด็กคนเดียวนะลูก นี่คือเด็กคนเดียวนะ child ใช้ has ลูกชื่อคน Billy ใช้ has นะครับ ชื่อคนก็ชื่อเดียวไงลูก an egg ไข่กี่ใบ ใบเดียวก็ has นะครับ เอกพจน์ eggs เติม s ลูกกี่ใบละ หลายใบ have this fish ปลาตัวนี้กี่ตัว ตัวเดียว has that fish ก็เหมือนกันลูก that ก็คือปลาตัวนั้นนะ แต่ว่านี่ไง these กับ those อ่าคลิปที่แล้วก็สอนไปแล้วนะครับผม แต่ว่าพี่ตี้ไม่ได้บอกในคลิปนี้ทีเมื่อกี้นะนะครับผม these กับ those ใครรู้เก่งมากลูก these คือเหล่านี้ those คือเหล่านั้นนะครับผมเหล่าก็คือเยอะไงลูก เกินสองขึ้นไปแน่นอนอ่ะ เป็นพหูอะไรแล้วอ่ะพหูพจน์นะ ใช้ have นะครับผมแล้วก็ have ลูก fish ไม่เติม s หรือ es นะ แม้ว่าจะหลายตัวก็ตามนะครับ water น้ำลูกนับได้ไหมน้ำนับไม่ได้ นับไม่ได้ใช้ has หรือ have แล้ว has นะจ๊ะ money นับไม่ได้ลูกเงินเป็นนามนับไม่ได้ ก็จะใช้ has นะครับ children เด็กหลายคนลูกใช้อะไร have นะครับผมยังไม่จบยังไม่จบ men ผู้ชายหลายคนลูกใช้อะไร have นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปที่ขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะครับผม ไม่เชิงปากกาหรอกไปที่ทำกับโน้ตบุ๊กนะครับผมอ่ะต่อไป five dogs หมาห้าตัวเอาเยอะไม่เยอะลูก เยอะ have ซะจัดไป a baby เด็กคนเดียว has จัดไปเอกพจน์ baby เติม s มี s ง่ายมาก ใช้ have จัดไป an ox วัวตัวผู้ตัวเดียว has นะลูกเอกพจน์ใช่ไหม oxen อันนี้มันเปลี่ยนรูปจากวัวตัวเดียวเป็น oxen วัวหลายตัว หลายตัวก็พหูพจน์นี่นะ have นะครับผม the car รถคันเดียว has จัดไป a pink dress ลูกแปลดีๆนะ dress ก็คือชุด pink สีอะไร pink ชมพู ชุดชมพูกี่ชุดลูกอ่ะอ่ะก็คือหนึ่งนะ ชุดเดียว ชุดเดียวก็ has นะครับจัดไป a blue pen ปากกาสีฟ้ากี่แท่ง แท่งเดียวก็จัดไป has red pens เห็นไหมลูก pen เติม s เห็นไหมหลายแท่งแล้ว ใช้ have นะครับ a fish กี่ตัวปลา a ตัวเดียวนะครับ has จัดไป this man ผู้ชายคนนี้คนเดียวจัดไป has Those men ผู้ชายเหล่านั้นโอ้นี่เยอะมาก เยอะมากก็ have จัดไป Harry Harry เป็นชื่อคนนะลูก Harry Potter Harry Potter รู้จักไหม Harry Potter ที่เสกไม้กายสิทธิ์นะครับ ใช้ has นะครับผม Mike and I Mike แล้วก็ฉันด้วยสองคนใช่ไหมลูกก็ have นะครับผมพหูพจน์ Lisa and James แค่อ่านชื่อประธานออกเก่งมากลูก กี่คนละ Lisa and James ก็สองคนนะ have My eraser eraser คืออะไร ยางลบยางลบของฉัน กี่อันนะลูกยางลบดูคำศัพท์เร็ว ไม่เห็นเติม s เลยเนาะก็คืออันเดียวนะครับ แท่งเดียวก็ has นะครับ Your ruler ไม้บรรทัดของคุณก็แท่งเดียวนะลูกดูคำศัพท์นะ My rulers ไม้บรรทัดของฉันไม้บรรทัดกี่อันลูกเติม s ด้วย หลายอันนะครับใช้ have Your teacher คุณครูของคุณ คนเดียวลูกคุณครูนะก็ has These sheep แกะเหล่านี้ เหล่านี้เป็นเหล่าลูกเป็นเหล่าก็เยอะนะ have นะครับ sheep ก็เหมือนกันลูก sheep ไม่เติม s นะ แม้ว่าจะเยอะก็ตาม An elephant ช้างกี่ตัว ตัวเดียวลูกเอาให้แม่นเอาให้แม่นนะ โจทย์เยอะนิดนึงลูกเอาให้แม่น อยากให้แบบว่าเฮ้ยแม่นแล้วก็ต้องมั่นใจว่าถูกอย่าไปกลัวมันนะครับผม เดี๋ยวพี่ที่ขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ elephants ลูกเติม s เห็นไหมหลายตัวนะครับ Thailand ประเทศไทยหนึ่งหนึ่งประเทศนะครับ ก็ has เอกพจน์ลูก people แปลว่าอะไร ประชาชน เยอะไม่เยอะ เยอะสิจ๊ะ An old man ผู้ชายลูก old ว่าอะไร old แบบแก่แก่เลย คนเดียวนะครับ an คนเดียวลูก has นะครับ That mouse หนูตัวนั้นลูกไม่ใช่ปากนะ ไม่ใช่ปาก แปลว่าหนูนะ mouse หนูตัวนั้นตัวเดียวลูก has salt แปลว่าเกลือ เกลือนับได้ไหม นับไม่ได้ลูกก็เป็นเอกพจน์นะ ใช้อะไรแล้ว has หรือ have has นะครับผม a bottle a bottle เป็นขวดขวดเดียวลูกใช้ has นะครับ a bottle of juice นะครับ น้ำผลไม้กี่ขวดลูกหนึ่งขวดก็ยังเป็นอะไร has แต่ว่านี่ไง six bottles หกขวดเลยหกขวด ดูที่ขวดเนาะลูกเนาะดูที่ขวดนะ ถึงแม้ว่าน้ำผลไม้ juice อะไรเงี้ยมันนับไม่ได้ก็จริงอ่ะแต่เรานับขวดแทนไปแล้วนะเฮเลนเฮเลนชื่อคนคนเดียวก็ has ครับจัดไป Helen and I นะครับ ก็สองคนนะครับจัดไปครับ A cute cat cat คือแมวลูก cute ก็คือน่ารักนะครับผมอ่ะก็คือตัวเดียว แมวน่ารักตัวเดียวก็คือตัวเดียว has นะครับผม cute cat นี่ไง แมวน่ารักกี่ตัว แมวน่ารักหลายตัวเติม s have จัดไปนะครับผมอย่าลืมออกเสียงให้ถูกนะ has have Jackson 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 คนเดียว has the doctor หมอกี่คน คนเดียว แต่ว่านี่ไง doctors หลายคนนะครับ have this bat ค้างคาวตัวนี้ที่มีเชื้อโควิด nineteen has นะครับผม These bats ค้างคาวเหล่านี้โอ้เป็นฝูงเลย have your mother แม่ของคุณ แม่เรามีคนเดียวนะลูกไม่ต้องคิดเยอะนะแม่มีคนเดียว My father เช่นกันพ่อก็มีคนเดียวนะครับผมก็เอกพจน์ has นะครับผมเรียบร้อยสุดแล้วลูก has have นะครับผม ตรงไหนยังสงสัยอย่าลืมไปทวนนะนี่อ่าใช้กับอะไรแล้วบ้างนะครับผมเอาให้แม่นก่อนเพราะเดี๋ยวบทต่อไปก็จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงนะครับผมต้องรู้เรื่องพื้นฐานในคลิปก่อนๆหน้านี้ด้วยนะครับผมเอาละพี่ตี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย